วันนี้เราจะมามุงหลังคาอลูซิงค์ห้องน้ำกันนะคะ วันนี้ใช้เป็น 6 แผ่นนะคะ แม่น้องบิ๊กใช้เบอร์ 30 นะคะ 0.30 ตกเมตรละ 75 บาทนะคะ อันนี้แม่น้องบิ๊กไม่ได้ให้เขามาส่งนะคะ แม่น้องบิ๊กไปรอรับเองเลย แต่ปกติเขาก็ส่งฟรีนั่นแหละ แต่มันไม่ทันใจนะคะ เขาต้องรอรอบบิลเยอะๆ เขาถึงจะส่งนะคะ แต่เราแค่ 1,000 กว่าบาทเอง ความยาววันนี้ก็จะเป็นสังกะสีอลูซิงค์ที่แม่น้องบิ๊กยื่นเข้ามา สอดเข้ามานี้ก็จะเป็น 15 เซน แล้วก็ตรงปลายมันอะยื่นออกไปจากเหล็กอะอีก 15 เซนนะคะ เบ็ดเสร็จแล้ว 2 เมตร 20 นะคะ อลูซิงค์ที่เราไปสั่งเขารีดออกมานะคะ ทั้งหมด 6 แผ่น ความกว้างของห้องน้ำนี่ก็จะ ความกว้างไม่ใช่ 3 ที่เผื่อยื่นออกมาอีก ที่แม่น้องบิ๊กทำอยู่นี่มันน่าจะเกือบ 5 เมตรนะ เพราะว่าทำเป็นยื่นออกมากันสาดด้วยนะคะ ใช้รวมๆแล้วหกแผ่นนะคะเพื่อนๆ ตก 1,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็เราสั่งเอาน็อตยิงอลูซิงค์มาด้วยสองถุง ก็ใช้หมดไป ใช้ไปถุงเดียวนะคะเพื่อนๆ อีกถุงหนึ่งยังไม่ได้แกะเลยนะคะ <laughs> คือเราต้องสั่งมาเผื่อนะคะ <laughs> ก็รู้ว่ามันเยอะนะคะ ถุงหนึ่งมัน 100 ตัวนะคะ ถ้ามันสอดไม่ได้เราก็ทำการคลายน็อตตัวเดิมออกก่อนนะคะเพื่อนๆ คลายน็อตตัวเดิมออกสักนิดนึง พอแต่ให้มันหลวมๆ แล้วก็สอดเข้ามา 15 เซน แล้วก็ตรงปลายมันยื่นออกไปน่ะ มันก็จะ 15 เซนเหมือนกัน เพราะว่าตอนเราสั่งตัดเราวัดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป๊ะๆเลยนะคะ แม่น้องบิ๊กมุงหกแผ่นนี้ไม่ต้องดึงเอ็นเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่หลายแผ่นอะเราใช้สายตาเล็งท้ายเอาก็ได้นะคะ ส่วนหัวมันจะเท่ากันหรือเปล่า ก็อาจจะบิดผิดเพี้ยนไปบ้างนะคะ หัวมันอะก็ช่างมัน เพราะว่ามันไม่ได้ มันอยู่ลับสายตาอยู่แล้ว เราต้องเอาปลายมันเป็นแนวนะคะ ปลายมันเราใช้ไปยืนเล็งดู ก็ตรงกันดีนะคะ แต่ถ้าใครที่มุงหลาย ๆ แผ่นน่ะแนะนำให้ดึงเอ็นเลยนะคะ ดึงเอ็นอย่างเดียวนะคะ หลาย ๆ แผ่นน่ะ มันจะได้ดูสวยงามและจะได้ตรงกัน เวลาเราเอาอลูซิ่งมากบกัน เราก็พยายามตบๆให้ลอนมันอะชิดๆกันเบียดๆกันหน่อยนะคะ มันจะได้ลงตัวดี มุงแผ่นเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะเหลือแผ่นเศษ พรุ่งนี้เราถึงจะตัดใส่นะคะ เราก็จะยิงเชิงชายใช่ไหมพ่อ ยิงเชิงชายนะคะ วันนี้เรามาเตรียมก่อกันก่อนค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ก่ออิฐขึ้นไปเต็มแล้วเรียบร้อย ช่องเล็กๆที่อยู่ซ้ายมือที่เห็นเมื่อกี้นี่ก็คือเอาไว้ใส่พัดลมดูดอากาศนะคะ ตอนไปซื้อรุ่น 8 นิ้วมันหมด เหลือแต่รุ่น 10 นิ้ว ก็เลยได้ตัวใหญ่มานะคะเพื่อนๆ ทีแรกนึกว่างบประมาณไม่เกิน 15,000 แต่ตอนนี้ปาไปจะ 20,000 แล้วค่ะเพื่อนๆ